ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับนี่เป็นคลิปแรกที่ผม อัดเสียงลงเสียงนะ เสียงมันอาจจะไม่ดี ถ้าไม่เสียงรบกวนขออภัยนะครับ วันนี้จะมารีวิวทัตสึมากิห้าดาวครับ ห้าดาวเหลืองนะ
強いんだろ？わかるよ。
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ตอนยังไม่อัพนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน เนี่ย ถ้าโจมตี ulti แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับศัตรูทั้งหมดสองรอบ แล้วเดี๋ยวซับระเบิด สร้าง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูตัวเองครับ ตามนี้เลย แล้วดูตอนอัพครับ จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วสองรอบเหมือนเดิม และสร้าง damage เพิ่มอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูตัวเองครับ อัพเลย หลังประมาณ แปดพัน อัพไปถึงนี่ สองหมื่นสองพัน ครับ อ่ะ
余裕よ、ほんとバカね。
แล้วก็บวกอีก ห้าพัน เขาตัดเป็นอย่างนี้ พลังโจมตีเกือบหนึ่งล้านนะผมเรื่องสี่ล้าน คมเนื้อห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โอเค มารีวิวกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตกิจกรรมของ One Punch Man กันนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมมือใหม่ login นะครับ ตามนี้เลยแจกตัวแดง ยี่สิบ ใบนะ เพชรห้าร้อย แล้วก็แจกอาวุธดาบ lightsaber ของราชาใต้ดิน แจกเฟส แจกตัวละครเกลิกาซุป login ครบเจ็ดวัน แล้วก็กิจกรรมวันของเซตามะ อย่าลืมมาเล่นกันเลยนะครับ นี่วันที่สองอย่าลืมมาเล่นกันด้วย มีของแจกเต็มเลยอย่าลืมมาเล่นกันนะ นี่เต็มเลย มีแจกรูปร่างซุปเปอร์ดาร์กชายฟรี ที่ผมใส่อยู่ แล้วก็มีของรางวัลอีกเยอะแยะ คุ้ม ไม่เล่นไม่ได้ครับห้ามพลาด จะไป test ให้ดู เฮ้ย เรามาอัปเดตพลังเราดีกว่า เพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตมานานมาก อันดับ ของคลิปเมื่อเดือนที่แล้วหรือเปล่า น่าจะอันดับ ห้าสิบ นี่อยู่อันดับ สี่สิบเก้า พลัง สิบล้านแปดแสน นี่อันดับ สี่สิบเก้า อันดับหลังก็ตามมาเรื่อยๆ ผ่านนานอยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน เอาหนึ่ง มารีวิวในกิวดีกว่า ทดสอบในกิว รับเพชรฟรีครับ สู้กับใครดี เอาพลังน้อยๆก่อน โอ้พลังน้อยแต่เอาเรื่อง ไม่น่าไหวปะ ไม่น่าไหวปะ คนอื่นดีกว่า เสียงเกมดังไปขอโทษนะครับ นี่ ผมไม่น่าไหว นี่ มาลองดูแพ้ชนะไม่เป็นไร ผมไม่สี่ ขออนุญาตไม่เปิดแอนิเมชันนะครับ อาจจะนาน มาครับ แต่ผมเปิดก่อนนะ ความเร็วก็หนึ่งพันห้าสิบกว่านะ
不愉快消えて。
ยี่สิบเอ็ดล้านครับ เขามีคิงไงส่วนใหญ่ก็มีคิงแล้วผมก็สุ่ม
どんどん行くよ。
ไล่ต่อยไป
不愉快消えて。
เก้าสิบเก้าล้านครับ
どんどん行くよ。
ไล่ต่อยไป จริงไล่อันนี้เป็นการไล่โจมตีครับ คือผมขึ้นมา สิบแปดล้าน
どんどん行くよ。どんどん行くよ。
สามสิบล้าน ร้อยล้าน
不愉快消えて。
ยี่สิบเก้าล้านครับ
地獄嵐。
เจ็ดแสน
不愉快消えて。
หกล้านสี่
地獄嵐。
แปดแสน โคตรเบา เนี่ยตั้งทัศนคติไม่สุดนะเพราะผมเน้นเป็นสาย speed ถ้าเป็นสายโจมตีเร็วโจมตีเร็วมันก็จะแรงนี้ อันนี้เป็นการไล่โจมตี โจมตีไปยาวๆ ถึงว่าจะได้เล่นครับ เจอสองครับ ทำไมไม่สอง อืมตีเลย
不愉快
คุยริวน่าจะเก็บงานให้
地獄嵐。
แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนนะครับปัจจุบัน ขอบคุณมากครับแล้วก็ยอดวิวเนี่ยดีมากเลยครับผม ไม่คิดว่ายอดวิวจะดีขนาดนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผม
どんどん行くよ。
เป้าหมายต่อไปน่าจะห้าร้อย sub
どんどん行くよ。
ผมก็ทำเรื่อยๆแล้ว โอ้โห damage ผมว่าแล้วต้องเป็นซุยริวดู damage ว่ะ damage ซุยริวทำไปสองร้อยหก ล้านนะครับแล้วก็ทัศนกิจทำไปหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน ก็เยอะนะ เยอะเยอะเขาดูสวยสักสองสามคนเลยว่ะ นี่ครับ ผมไม่ไหวแน่ๆ โอ้ยคนนี้ไม่เกวินผมอยากผมไม่สุ่มเกวินนะตัวดำไม่พอ ตัวนั้นผมไม่พอ อุ้ยเกวินไวกว่าผมอีก เกวินเขาความเร็วเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวผมจะเปิดแอนิเมชันให้ดูแล้วกันรอบนี้ ดูแอนิเมชันเกวินครับ ชื่อลูกเตะทอร์นาโดครับ เตะนะครับ สตันตัวหน้า โอ้แต่อันนี้ไม่ติดนะครับ เพราะจะดวงแล้วสมากีครับจิ้มติดเขายิงนะ กระตุกนิดนึงอ่ะขอร้องไอ้ขอโทษนะครับก็เครื่องมันร้อน นะครับมันก็สองไม่ใช่นะ บัฟ อินสตันนะครับรอบนี้ดวงสวยนะครับติดตาม เอ้ยเราถึงจะเจอผมแล้ว ขึ้นมาเฉย มามาเล็กติดตัวแล้วจงตีนะครับ มีกลยุทธ์ ตีและต่อยสามล้านแปดแรงจัด
不愉快消えて。
อะไรร้อยยี่สิบแปดล้าน โอ้โหร้อยยี่สิบเก้าหายหมด
不愉快消えて。
เขาไล่จนตีกันมา
どんどん行くよ。
วิดีไล่ต่อย
受けてみろ。
สัตว์ผมไล่ปาด
絶技。
ตัดผมไฟไปสามลูก เขาเสด็จเขาต่อยก่อน
どんどん行くよ。
หมัดมังกรเหินนภา เชี่ยงเท่ ยี่สิบเก้าล้านผม
どんどん行くよ。
แล้วตอนหนึ่งหมัดยี่สิบเก้าล้าน
どんどん行くよ。
แล้วสองหมัดยี่สิบล้าน
不愉快消えて。
ไม่แรงของเขาไม่แรงนะครับ ผ่านมาสามสิบห้าล้านสามแปดล้าน ถ้าดูเลขผิดหัวไปนะครับตัวเราเล่นมันเยอะผมเล่นเยอะมากเล่นพันหมดแล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
どんどん行くよ。
หมัดมังกรเหินนภาของผมอ่ะ ยี่สิบสองล้าน
どんどん行くよ。
ยี่สิบแปดล้าน
どんどん行くよ。
ยี่สิบสี่ล้าน
不愉快消えて。
ยาวๆไปครับ ผมกดข้ามดีกว่า ไม่จะนาน ดูดูตัวเดียว ทำได้เม็ดไปหนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้าน อีกสักคนไหม ไม่ผมไปสู้กับ ผมไปผมไปสู้กับพี่ เอ็น ศูนย์สามเจ็ดดีกว่านะครับนี่คนนี้พี่ เอ็น ศูนย์สามเจ็ด ไปติดตามเขาได้นะครับติดตามผมด้วยไป ขออนุญาตลองเทสนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับที่มันมีอะไรขึ้นเต็มไปหมด โอ้โหเต็มเลยทีนี้ เดี๋ยวเขาจะไลฟ์สดนะครับ พี่ เอ็น ศูนย์สามเจ็ด ขอป่านไปครับสิบห้าล้านครับโอ้โหแรงมาก
不愉快
เหมือนพี่เขาจะไม่ได้สุ่มเกียววินนะครับเพราะเดือนที่แล้วเขาสุ่มคิงไปละ
消えて。
ยี่สิบแปดล้านครับผมเกือบสามสิบล้านเลยนะ นี่แปดล้านเจ็ด นี่ครับไล่ยมตีกับราชภัยเล็ก แปดล้าน
早く早く殺そう。いいと思う。
ความสุขใหญ่ๆครับ ยี่สิบสี่ล้าน ไม่ค่อยแรงนะ
受けてみろ。
ตัวละครกากอะไม่ค่อยแรง ไล่ยมตีครับ
どんどん行くよ。
ไล่ยมตีต่อ วุฒิกระดูกหักสี่คน
不愉快消えて。
ร้อยล้านมีให้เห็นนี่ จบแล้วครับ
どんどん行くよ。
ปึ๊บ เรียบร้อย เราจะพาไปดูของที่ผมใส่นะครับ เฮ้ยซาซึมากิเอ็มร้อยล้านเราพาไปดูของซาซึมากิกันไป
君強いんだろ。
เนี่ย
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ผมใส่เป็นความเร็วสองชิ้นนะ มันจะได้แบบออกก่อนอะไรเงี้ยเพราะตัว buff ความเร็วผม buff คนเดียว
俺には普段から怪人。
คือ buff ฟรีเร็ว
君強いんだろ。
เอาให้ดู stat ฟรีเร็วเลยครับ
わかるよ。俺も強いからね。
หนึ่งล้านแปดแสนพลังโจมตีนะ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ไม่ให้ดูกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาลืมปลด นี่ปลดเลย หกดาวผมไม่น่าทำนะ ผมแบบมี spoil แล้วตัวนั้นที่ผมจะทำ
この星に俺と戦える生命体がいたか。
รีวิวคือตัวนี้ พยายามรีวิวห้าดาวม่วง เอาละครับ จะได้ถึงเวลาสมควรแล้วครับ ขอกราบปิดคลิปเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากครับที่รับชมถึงตอนนี้ขอบคุณมากครับ